ใช่เนาะไม่หยังเด็กเขาก็รักใครกันได้เออไม่หยังเด็กเขาก็รักใครกันได้เออลิงค์ลิงค์มาสันนึงเนาะค่ะเอนนี้สั้นสองเนาะสั้นหนึ่งกันอยู่สันนี้งดีเนาเป็นยังไรียกทุกคนสนุกกันาวหัวสนองรับบโบแสงสดเดอร์มากอ่ะสบายด no. ีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง KP ไทยบ้านคือเก่าเนาะมื้อนี้อ่าพวกเฮาทางทีมงานมาเบิ่งหลังเนาะอ่าช่วย จิมีภายนถ่ายไปเลยสบายดีสบายดีชื่อจังได,งไงงได,ดเดิอองใครทงบ้านเดงชื่อเดชงคืองครมกตาเขามีอีกสองคนเ,นเดี๋ยวนี้ขเขาจะกองน,ำน้ำเนาะกำลังมากองถ่ายแล้วเอาบอกเลยเด้อยวเับบุหเด้เนาะ ึ่งพวกเขากามาเบิ่งหนังเป็นเชื่อแรกเนาะคนแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เขาเข้าไปถ่ายคลิปอยู่ทั้งในอ่าย่างเกาะเปินทั้งห้องหนังเนาะเขาบ่ให้เขาถ่ายวิดีโอเพราะว่าย่ายงเกาะเดียวมันจะเอ่อเสลียยลึกสิบเล็แต่เขากาบอสมาถ,ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาอกได้ว่าได้ได้เนาะว่าทางในมันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ่ายเบิ่งถ่างนอกได้ไป โอเควันน okay, <laughs> <with> ี้เขากับแบบมามาเบิ้งหนังเนาะเออ <laughs> นั่งอย่างจักมูผ่ามาก็มาน้ามูแล้วเนาะเออโดยที่ว่ามีทีมง้านของเฮาเลยเนาะอันนี้กะทรงแบบหิวข้าวเนาะนี่แต่คนนึงหิวข้าวเวิร์เนาะเดี๋ยวไปติ่ตาเหมืนเบิง้งเด้อวว่าหนังมันชิม,มวนซ้ำไหน มึงเขาจะพูดทายเนาะม่เป็นอย่างเดียวก็รักทายกัได้เออเป็นอย่างเดียวก็รักทายกัได้เราใครแหลที่รักทายต้องคนที่มันเสียวซานแบบว่าออคนที่มันหิวข้าวแล้วมันใจให้ยนะวมึงและาะสองคนนั่นสิแต่ว่าคนก็ไปนัางสนมแต่ว่าท่ว่าที่ว่าสั่ว่า ขึ้นแล้วมันก็ลงเนาะเอ้าเอ้าเอ้าวิ่งชงแล้วชงแล้วนะพิมพ์ครั้งแรกว่ะพิมพ์ไปคือซื้ว่าค่อยคือค่อยแบบครั้งแรกเลยเด้งเจ้ว่าแรกเลย เอาเลเอาจะมากิน <cents> ข <input> ้าวกันห่เอออาหารมิสันมุกพ่อแม่นะอาหารเขาท่านมาแล้วมื่เกียไปเห็บไปลงลิฟต์ก็ได้ต้งลงกันได้เล็กไหมเราลงมาได้กัได้เออเราลงไม่ได้เพราะตอนคขึ้นลิบครั้งแรกคอยกันตื่นจะใช่แหละเ้่หบได้ hai già vào okay. hai đâm già ke hát nữa yeah. <laughs> mà gặp người từ ngày ไปเบิรไหมพี่พี่เท่าไหร่ลังเงียบเบาพิม

นกราัสินค้าเอายันเนะสิ้าเขาเร้างแบบเขาบนเผาเมือนกเนชีสเลมยังลบยับโอเคอันนด้โอเคตอนนี้เรากำลังสิไปรับประชาคกัแล้ว ไอ้นนกะพระเอกสุดหลอด่อใ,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 ใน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 ทีมเขาเลยเนาะว้าวพี่แงนำปนงนำโอเคลง่องนักคนไปัไ่งกูัวมือที่ไปไป ออก,ก็ห้องน้ำยิงทายต้นย่นดอห้องน้โอหอดวิดีโอหอดห้องน้ำก็ปิดเลวะนี่ยังเกาะห้องน้ำท <c oughs> ายอยู่ใส่เอามื่อกี้นี้เราสัมพันธ์ในแต่สองคนเนาะที่มานำกัเดี๋ยวมีอีกมู่2สองคนนำมาเลยเปมือกันยามส,สานนะียานะตุ้ยนี่าเาก็มานี่ซื้อยังไงกาะ คือไพลินเนาะคือไพลินเลยก็ชวนทางนี้เงินอีกคนหนึ่งเนาะชื่อได้กันอ่าเขาชื่อพิมพาโดยวพิมพาทำงานแตอนนี้เขาชืไปไครตอนนี้เขากำลังซีึ้นไปเบื้องหนังยูซันเจ็ดเออฮัดิเบื้องหนังจนเจ็ดซึ่งหนังที่เขามาเบื้องนี้วันนี้ก็คือชี้หยดค่ะไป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 เจะออไปป่าแล้วตายตายแล้ว เราต้องมาต้องขึ้นสั่นกันกเลอันติดเมือไไรดิมัเป็นสนอกมัเลยมันขึ้นจากไหนก็มันขึ้นจากไหน มาหัวหงเลยเขากะเขาเนี้ยติดกล้องเด้อก็ไอ้ขเจ้าเยอะขาเจ้าส่แหนมเห้ยมันตายหสิแตกกสองคนอย่างไปแล้วเป็นจริเลป็นจริงไโอ้ิันลงดยมได้ทกทอ่ะซึ่งในตอนนี้เขากะเด็กเ่ยออกจากหงันเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ซึ่งเฮาบอสามารถถ่ายคลิปที่ตอนเฮาเบิ่งนางได้แต่ที่จริงถ้าเฮาสิถ่ายก็ถ่ายได้อยู่แหละแต่ว่ามีคนบอกว่าบ่าให้ถ่ายเฮาก็เลยบ่ถ่ายเนาะยสั้นหนึ่งเนะาะบราเป็นสั้นสองเนาะสั้นหนึ่งมันอยู่าสั้นหนึ่น <c oughs> เป็นจงได้เรียกทุกคนสนุกค่ะหัวสินอนลับบอแต่สนุกมากตอนนอนโมเป็นไงขอแต่อย ok ่าปวดท้ายตอนกินอะไรไปเข้าห้องน้ำที่เจ้าจงแค่์แน่ได oh ้แบบหอพักมันเงี้ยเกาะห้องน้ำมันติดหอนเลยไปยังมีหางก็ไปย่าแต่ตอนหนูเราก็อยู่ห้องตี้อยู่คนเดียวอันนี้เป็นยังไงก่อนนี่เขาปิดห้างไปแล้ว ในคลิปนี้ฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนค่าคลิปนี้มีมประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หกหนอด้อ